อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในภาคเรียนที่สอง นะครับในวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในวิชาอากีดะห์นะครับเป็นวิชาซึ่งที่พูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาของอิสลามนะครับ ก็ใน ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับเราก็ได้เรียนออนไลน์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นเราก็ได้ทำการ ทดสอบ นะครับและก็ปิดประมาณสองอาทิตย์ด้วยกันอินชาอัลลอฮ์อาทิตย์หน้าเราก็จะได้รับรู้คะแนนของพวกเรานะครับในสิ่งที่เราพยายามในการเรียนออนไลน์พยายามในการเข้าเรียนนะครับพยายามในการทำแบบทดสอบอินชาอัลลอฮ์นะครับอาทิตย์หน้าเราก็จะได้รู้ผลคะแนนของพวกเรานะครับสำหรับนักเรียนที่รู้ผลคะแนนนะครับทำน้อยบ้างอะไรบ้างนะครับยังมีโอกาสนะครับข้อเรียนที่สองนะครับให้นักเรียนเนี่ยนะครับขมักเขม้นนะครับขยันนะครับถ้าหากว่าเทอมภาคเรียนที่หนึ่งนักเรียนคะแนนไม่ดีนะครับนักเรียนยังใช้สิทธินะครับ ยังใช้ความพยายามในภาคเรียนที่สองเพื่อที่จะให้คะแนนเรานั้นกระโดดได้อีกนะครับเช่นสมมุติว่าภาคเรียนที่หนึ่งนักเรียนได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับภาคเรียนที่สองเนี่ยนักเรียนมีโอกาสในการที่จะให้คะแนนของเรียนเนี่ยนะครับสามารถในการที่จะดีดนะครับไปสามสิบ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบหรือว่าห้าสิบก็ได้นะครับให้นักเรียนนั้นใช้ความพยายามนะครับในการเรียนหนังสือ ก็ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ตั้งใจเรียนในทุกวิชานะครับในการเรียนออนไลน์ ก็ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนทุกครั้งนะครับ เราก็มีการขอดุอานะครับเพื่อที่จะให้การเรียนการสอนของเรานั้นมีความสิริมงคลนักเรียนยกมือขอดุอานะครับแล้วก็อ่านดุอาตามครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมัฟตะอะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน นะครับนี่ก็คือดุอาก่อนเรียนเพื่อที่จะให้การเรียนของเรานั้นมีความสิริมงคลมีความบารอกัตนั่นเอง อ่ะนะครับวันนี้นะครับเราจะเรียนนะครับ ในภาคเรียนที่สองนะครับบทที่เจ็ดก็คือการ ประเภทของการตั้งภาคีนะครับ เรามาดูเนื้อหานะครับวิชาการของเรานะครับ ในบท เรียนที่เจ็ดนะครับเขาบอกว่าการตั้งภาคีเนี่ยมีอยู่สามประเภทด้วยกันช้าๆนะครับการตั้งภาคีเนี่ยมีอยู่สามประเภทหนึ่ง การตั้งภาคีเกิดด้วยกับคำพูด สองการตั้งภาคีเกิดด้วยกับ นะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครูขอเปลี่ยนนะครับตรงเนี้ย นะครับขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือเกิดด้วยกับขออนุญาตนะครับตรงนี้ต้องเป็นการกระทำนะครับขอมาอัพด้วยการกระทำ นะครับเดี๋ยวขอขอขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะ การกระทำ นะครับการกระทำการกระทำ นะครับขอมาอัพด้วยครูเริ่มเปลี่ยน อ้าวนะครับหนึ่งเขาบอกการตั้งภาคีมีอยู่สามประเภทหนึ่งเกิดขึ้นด้วยการกระทำการตั้งภาคีเกิดด้วยขึ้นอยู่การกระทำสองการตั้งภาคีเกิดด้วยกับคำพูด สามการตั้งภาคีเกิดนะครับในภายในหัวใจของเราในจิตใจของเรานั่นเอง อ่ะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าการตั้งภาคีที่เกิดขึ้นจากการกระทำมีอะไรบ้างเช่น หนึ่ง การขอดุอานะครับหรือว่าการขอพรและและการขอความช่วยเหลือสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ อันหมายความว่า นะครับเราขอพรขอดุอาเนี่ย ไปยังสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์เช่นสมมติว่าเราขอดุอายกมือขอดุอา ครับว่ายกตัวอย่างนะครับนักเรียนเช่นเราบอกเลยนะครับยกมือดุอาฉันขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ฉันเนี่ยนะเรียนเก่งๆเนี่ยเราไปขอดุอาสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์เรากำลังตั้งภาคีในรูปแบบการกระทำหรือขอความช่วยเหลือสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์เช่นบอกว่าฉัน เอ่อขอความช่วยเหลือต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ฉันนะขอให้ฉันนั้นมีความร่ำรวย นะครับขอให้ฉันนั้น มีความร่ำรวย ขอให้ฉันนั้น ประสบกับการงานที่ดีฉันขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ช่วยเหลือฉันด้วยเถิดเนี่ยเขาเรียกว่าการกำลังตั้งภาคีในรูปแบบของการกระทำนะครับนักเรียนภาพต่อไปการตั้งภาคีในรูปแบบการกระทำคืออะไรครับข้อสองครับการเชื่อสัตว์เพื่อสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ เราเชื่อสัตว์เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ เชื่อสัตว์เนี่ยไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์นะครับเรามีเป้าหมายในการเชื่อสัตว์เนี่ยนะครับเพื่อสิ่งอื่น นะครับเพื่อที่จะเอานะครับ สัตว์นะครับที่เราเชื่อเนี่ยนะครับ เช่นคนหนึ่งนะครับพูดเลยว่า ฉันได้เชื่อสัตว์เนี่ยนะครับ ฉันเชื่อสัตว์นะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันเชื่อสัตว์ต่อพระพุทธเจ้าของฉันฉันเชื่อสัตว์เนี่ยนะครับเพื่อพระเจ้าของฉันเนี่ย กำลังตั้งภาคีในรูปแบบของการกระทำ เราเชื่อสัตว์เนี่ยนะครับหรือว่าเรารู้กันเราเชื่อกุรบานเนี่ยนะครับเพื่อที่จะใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์เราเชื่อสัตว์กุรบานนะครับในวันอิดอิดอัลฮาเราเชื่อสัตว์ก็คือเป้าหมายใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์เพื่ออัลลอฮ์ แต่ถ้าหากว่าวันนี้เราเชื่อสัตว์นะครับเพื่อสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์เชื่อสัตว์เพื่อพระพุทธเจ้าเชื่อสัตว์เพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ก็กำลัง ตั้งภาคีในรูปแบบของการกระทำนั่นเอง นะครับ สามนะครับ การมอบหมายไปยังสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์นะครับนี่ก็คือรูปแบบการกระทำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับยกตัวอย่างนะครับในเวลานักเรียนทำข้อสอบเนี่ย นะครับนักเรียนต้องใช้ความพยายามก่อนในการเรียนหนังสือในการดูหนังสือหลังจากนั้นนักเรียนก็จะต้องตะวักกันมอบหมายต่ออัลลอฮ์นี่เขาเรียกว่าตะวักกันถูก นะครับแต่ถ้าหากว่าวันเนี้ย นะครับ เรา ไปมอบหมายจากสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นนะครับสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมตั้งภาคีในรูปแบบการกระทำได้ เช่นคนหนึ่งนะครับ ดูหนังสือนะครับพยายามในการที่จะทบทวนหนังสือ และก็บอกว่าฉันเนี่ยขอมอบหมายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันขอมอบหมายต่อพระพุทธเจ้าของฉัน นะครับ ให้พระพุทธเจ้าของฉันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยฉันในเวลาสอบนี่เนี่ยกำลัง ตั้งภาคีในรูปแบบของการกระทำนะครับนักเรียน จริงๆมันมีเยอะในรูปแบบการกระทำแต่ในหนังสือเนี่ยยกประมาณสามตัวอย่างด้วยกัน นะครับอ่ะเรามาดูต่อไปนะครับ การตั้งภาคีเกิดจากคำพูดเช่น ยกตัวอย่างนะครับคนคนหนึ่งกล่าวว่าสิ่งใดที่อัลลอฮ์มีความต้องการให้เกิดสิ่งหนึ่ง ขึ้นมาฉันก็สามารถมีความต้องการให้เกิดสิ่งหนึ่งได้เหมือนกับอัลลอฮ์ ใช่ครับเช่นคำพูดว่านะครับ เหมือนกับคำตัวนะครับเทียบกับอัลลอฮ์บอกว่า สิ่งใดที่อัลลอฮ์นะครับต้องการให้เกิดได้ฉันก็สามารถในการที่จะให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ นะครับนี่แหละกำลังทำตัวพูดออกมาเลยว่า อัลลอฮ์ ให้มีความต้องการให้เกิดสิ่งหนึ่งได้สร้างสิ่งหนึ่งได้นะฉันสามารถมีความต้องการนะครับให้สิ่งนั้นก็เกิดขึ้นได้ฉันสร้างได้เนี่ยพูดออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นพระเจ้าเทียบกับอัลลอฮ์เลยเนี่ย สาเขาเรียกว่าตั้งภาคีในเกิดจากคำพูด นะครับ สอง การสาบานโดยนามชื่ออื่นนอกจากอัลลอฮ์นะครับเช่นนะครับไม่ใช่ชื่ออัลลอฮ์แล้วนะครับไม่วัลลอฮิบิลลาฮิตัลลอฮิและอันนี้ใช้เลยฉันขอสาบานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันขอสาบานด้วยกับเอ่อต่อพระพุทธเจ้าของฉันอย่างเงี้ยมันก็จะนำพาให้เรานั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมและตั้งภาคีในรูปแบบของการเกิดจากคำพูดต่อไปประการที่สาม การสรรเสริญต่อสิ่งที่ถูกสร้างสรรเสริญตำแหน่งเทียบเท่ากับอัลลอฮ์ นะครับ สรรเสริญนะครับสิ่งที่ถูกสร้าง นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นช่างสร้างบ้าน เป็นช่างสร้างบ้านเราเนี่ยนะครับ เช่นนามสกุลชื่อวะฮับ มาเลยเนี่ย แกสร้างบ้านได้เนี่ย นะครับแกเนี่ยนะครับก็เป็นพระเจ้าเป็นอัลลอฮ์ได้ดิอัลลอฮ์สร้าง ฟ้าได้แกก็สร้างบ้านได้นะครับแกเนี่ยนะ น่าเหมือนพระเจ้าเลยสามารถเป็นพระเจ้าได้เพราะแกสร้างบ้านได้อัลลอฮ์สร้างฟ้าได้แกสร้างบ้านได้เนี่ยนะแกก็เหมือนพระเจ้าเลยเนี่ยกำลังสรรเสริญต่อสิ่งที่ถูกสร้างเท่าเทียมอัลลอฮ์ นะครับไม่ได้นะครับนี่ก็คือการตั้งภาคีเกิดจากคำพูดอ่ะต่อไปเรามาดูการอีนะครับที่เกิดขึ้นในใจเช่นคนคนหนึ่งได้ยึดมั่นในใจเขาว่าอัลลอฮ์ไม่ใช่พระเจ้าของเขา เขายึดมั่นเลยในใจของเขาว่าอัลลอฮ์ไม่ใช่พระเจ้าของเขาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อีกหลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นจิตใจนะครับขอยกตัวอย่างแค่หนึ่งตัวอย่างนะครับอะไรก็ตามที่มัน นะครับเราดูแล้วนะครับมันกำลังจะตกมุรตัดสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมในใจ นะครับมันก็เกิดขึ้นตั้งภาคีเกิดขึ้นนะครับในประเภทจิตใจเหมือนกันยกตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างเช่นคนหนึ่งยึดมั่นในใจว่าอัลลอฮ์ไม่ใช่พระเจ้าของเขายึดเลยเนี่ยเขากำลังตั้งภาคีในรูปแบบของ ในหัวใจเนี่ย สิ่งเนี่ยจะทำให้เขาสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมนั่นเองนะครับอันหมายความว่า สรุปเลยนะครับว่า สิ่งที่จะทำให้เรา นะครับตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์สิ่งที่จะทำให้เรานั้นตกมุรตัดสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมเนี่ยมีอยู่สามประเภทด้วยกันหนึ่ง เกิดขึ้นด้วยการกระทำที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วสองเกิดขึ้นด้วยกับคำพูดสามเกิดขึ้นในจิตใจนะครับ ของของของคนคนหนึ่งนั่นเองก็เราขอต่ออัลลอฮ์นะวะนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกให้พ้นจากสิ่งดังกล่าวนะครับในการตั้งภาคีของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเกิดจากสิ่งหนึ่งนะครับการกระทำนะครับคำพูดหรือว่าจิตใจนะครับอย่าได้เกิดกับตัวเราเองนะครับก็อยากให้บทเรียนในวันนี้นะครับอยากให้นักเรียนนี่นะครับตั้งใจนะครับในการที่จะเรียนและก็ตั้งใจนะครับจะนำไปปฏิบัตินะครับในสิ่งที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้นะครับก็คือการตั้งภาคีในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยนะครับอย่านะครับ ให้เรานั้นนะครับ สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมด้วยกับสามหนทางด้วยกันหรือว่าสามประเภทด้วยกันก็คือเกิดขึ้นจากการกระทำเกิดขึ้นจากคำพูดหรือว่าเกิดขึ้นจากจิตใจขอต่ออัลลอฮ์นะครับครูขอต่ออัลลอฮ์ให้ครูและนักเรียนนั้นได้พ้นจากการตั้งภาคี นะครับทั้งสามประเภทนี้ด้วยเถิดนะครับอ่ะก่อนจะจบนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนซึ่งที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ ประสูตินะครับว่าได้เกิดนั่นเองเพราะท่านนบีบอกแล้วว่าใครก็ตามศอลาวาตต่อท่านนบีแค่หนึ่งครั้งเช่นเราเขากล่าวว่าอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาไซดินามุฮัมมัดแค่หนึ่งครั้งเนี่ย อัลลอฮ์ตาลาจะศอลาวาตนะครับให้มันผู้นั้นสิบครั้งอันหมายความว่าใครศอลาวาตต่อท่านนบีหนึ่งครั้งเนี่ยอัลลอฮ์ตาลาจะให้ความเมตตาเขา สิบครั้งด้วยกันนะครับพยายามในการที่จะศอลาวาตให้ท่านนบีเยอะๆนะครับอย่างน้อยละหมาดเนี่ยนะครับอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาไซดินามุฮัมมัดนะครับสักสิบ สิบครั้งนะครับสิบครั้งห้าเวลาก็ห้าสิบครั้งนะครับนี่ก็มีนะครับเป็นนะซีดนะครับเกี่ยวกับศอลาวาตต่อท่านนบีนะครับจริงๆแล้วครูก็เสียงไม่ดีนะครับแต่ครูอยากศอลาวาตนะเพื่อที่ครูอยากจะได้ความเมตตาจากอัลลอฮ์ นั่นเองนะครับเดี๋ยวนักเรียนฟังครูก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะศอลาวาตให้นักเรียนฟังนะครับ يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فانتفت منه البدور مثل حسنك ما رعينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسر وغالي أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا معيد يا ممجد يا الله الله يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك عالم شري وأخفى مستجيب الدعوات رب ارحمنا جميعا بجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله على أحمد عد تحرير السطور أحمد الحدي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم ครับไปสวัสดีต่อท่านให้นบีให้เยอะๆนะครับท่านนบีก็นะครับจะอัลลอฮฺตะอาลาจะศอลาวาตให้เราสิบครั้งอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ความเมตตาของเรานะครับนะครับสิบความเมตตานั่นเองนะครับขอจบนะครับวิชาอากีดะห์หลักศรัทธานะครับสัปดาห์นี้ไว้เท่านี้นะครับและเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์